เราได้รับพลังที่จะเปลี่ยนแปลงโลกเราได้แต่เจ้ากลับใช้มันทำลายโลก ไม่ต่างกับเซนติเนลเจ้าทรยศไซเบอร์ตรอนและชาวเมืองทุกชีวิต เจ้าทรยศ ข้าไปซะ พาพวกไฮการ์ด ไปจากนี่ พวกเจ้าถูกเนรเทศจากไออาคอน ที่จริงมันไม่ควรจบแบบนี้
ดูๆก็เยอะเกินส่งผมหุ่นเบิก ใครเจอลูกถึงเทพก็ต้องสะอึก คงจะบอกได้แค่เพียงไม่ต้องห่วงกระแสน้ำตะวันฟ้าครามเรื่องมันง่ายได้ไม่วุ่นวายไม่ต้องห่วง ก็แค่ลูกครึ่งมนุษย์ก็ไม่ต้องถาม
แล้วเขาลงอย่างสวยงามหา อะไรซื่อบื้อก็ทำไม่อยู่แล้วไม่มีมนุษย์กล้าโดดเข้าดินแดนแห่งฮะ ฟังนะหนึ่งพันปีแล้วที่ฉันคิดว่าจะจัดทรงผมของฉันให้หล่อทวงคืนตะขอและเป็นคนดังอีกครั้งและงานนี้จะไม่พังเพราะมนุษย์ที่ไม่มีธุระปะปังอะไรในถ้ำอสุรกายเว้นแต่
นั่นไงพ่อเนื้อทองตีจับ
มันขาดไม่เป็นชิ้นดีเลยอาบูไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าจัดให้ พูดมาคำเดียวกฎนี้ก็จะหายวับไปทันทีเลยแล้วท่านกับเจ้าหญิงจะได้ครองรักกันชั่วนิรันดร์
เจ้าเสกกฎหมายให้หายไปได้ด้วยเหรอ
ขอทีมันไม่เคยบัญญัติเลยละ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่ม สั่งให้ข้าทำอะไรสักอย่าง
อืมเสกแยมให้ข้าหน่อย
ไปเอาเองสิ ก็ไปเอาแยมเองสิ ก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีที่คุณเลือกกัปตันไกด์เรือได้เก่งมากจากบรรดาทัวร์ล่องอเมซอนทั้งหมดไม่ต้องสงสัยเลยว่าทัวร์ของเราลำนี้ถูกที่สุดแต่ก็ตื่นเต้นที่สุดด้วย มองไปทางด้านซ้ายจะเห็นนกทูแคนที่ขี้เล่นมากเลยนะครับพวกมันชอบตีปีกถูแขนกันแต่น่าเสียดายนะครับ ที่พวกมันไม่มีแขน ก็สองตัวนั่นแหละคือนกถูแขนแล้วผมก็บอกว่ามันชอบถูแขนกันถูแขนกับถูแขนมันเป็นมุก หาดีใช่ไหมล่ะทำไมไม่เปิดมุกนี้วะเขาว่างูเหลือมที่เห็นอยู่ใบที่สาม
ขอบคุณ
ไปเดินเล่นกันเถอะ เปล่า พ่อฉันเป็นคนโกงและฉันเกลียดเขามากๆฉันถึงอยากจะเป็นโจรที่เก่งกว่าเขายังไงล่ะชนะในสนามของพ่อ บูธอย่าโทษตัวเองไปเลยนะ นายเก่งเก่งมากๆเก่งกว่าหลายๆคน ฉันรู้สึกนับถือนายหมดหัวใจ ครั้งหน้าขอให้โชคดีอย่าโกรธกันเลยนะพวก มันคืองานถนัดเรา หยุดเลยเดี๋ยวก่อนพวกเธอหัวเราะทำไมข้อนี้เขาก็แค่อินไปหน่อยแบบนี้ดีแล้วฟังนะครูจำได้ครั้งหนึ่งพ่อพาครูไปคลับแจ๊สแห่งหนึ่งตอนนั้นจ้างให้ครูไปก็ไม่ไปแต่พอครูเห็นชายคนนี้ตอนนั้นเขาเล่นคอร์ดที่ใส่ tension แล้วก็มีคอร์ด minor วู้วู้วู้ ไอ้เคอรี่เฮ้ยดีใจที่เธอโทรมานะพวกเออนี่ฟังนะเออเรียกฉันโจก็พอเคอรี่ตอนนี้ฉันไม่ใช่ครูเธอแล้วโดโรเทียวิลเลียมส์พูดเล่นใช่ไหมเนี่ยเจ๋งมากเลยฉันยินดีด้วยไอ้น้องว้าวฉันคงจะได้นอนตายตาหลับแน่ถ้าฉันได้เล่นให้วงโดโรเทียวิลเลียมส์เรื่องคราวแสนสวยข้าเนี่ยมันไม่เหมือนใครจริงๆยอมรับแต่มันก็ทำให้โลกใบนี้พลาดโอกาสดีๆที่จะได้เห็นเอ่อความหล่อ ฉะนั้นถ้ามันทำให้เจ้าพอใจข้าจะยอมเชื่อก็ได้นะว่าคิตตี้ขอร้องช่วยตัดเจ้านี่ออกไปทีเหมือนมันเป็นโรคอยู่บนหน้าข้า โอ้ยไอ้ นี่ช้าหน่อยโอ้ยอย่าย้อนแนวขนอย่าตัดย้อนทางขน ว้าวนึกว่าเจ้าจะไปเอาพรเลยเจ้ามีหลายแทงไม่ต้องพึ่งพวกนั้นหรอกใช่ขอให้กลับมามีเก้าชีวิตกลับมาเป็นตำนานอีกจากเมืองสู่เมือง เอาล่ะ ช่วยจุดเทียนให้ที
ครับอ่า
จุดเทียนซะสิ
กำลังจะทำผมมีแค่สองมือนะ
โต๊ะที่ดีที่สุดของร้านตอนนี้ พร้อมเรียบร้อยแล้วครับ สั่งมาได้เลยเมนูของโทนี่ Speciale โจบุตสั่งสปาเกตตีพิเศษสองที่ และใส่ meatball เยอะๆ ก็มันพูดกับฉันอยู่อะ
ว้าว
ฮะ
พิเศษสองที่รับทราบครับขอโทษด้วยครับจะรีบเลยด่วน
ฮะเร็วสิไม่ไหวเลยเร่งมือหน่อยเร็ว ทำไมเหรอ อ๋อ กระผมบอกไปว่าเวลุนคือกรรไกรใช่ไหมล่ะครับแต่ว่าเรื่องนั้นกระผมโกหก นึกไม่ถึงว่าจะหลงเชื่อง่ายๆแบบนี้ ท่านคงถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีพอตัวเลยนะครับ เวลุนของกระผมนั้น ก็คือกระเป๋าผลิตเทพสตรานี่ยังไงล่ะครับ
จัดวางไว้อย่างรัดกุมยืนหยัดเร่งรัดครอบคลุมความเพิกเฉยที่ผ่านมาคือเหตุผลให้ข้าขึ้นครองไม่ต้องสงสัยน่าชื่นชมก้มหัวให้ไม่มีใครที่ไหนจะเทียบเคียง
ด้วยพลังและอำนาจที่ข้ามี จงเตรียมพร้อม ซิมบ้า หลานทำอะไรลงไปอ่ะ ใช่หลานไม่ตั้งใจ ไม่มีใครหรอกที่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น แต่เจ้าป่าตายแล้ว และถ้าไม่ใช่เพราะหลาน เขาก็คงยังไม่ตาย นี่แหละที่หลานตอบแทนเขาหลานจะคิดยังไง ลูกชายที่ทำให้พ่อตัวเองต้องตาย เด็กชายที่ฆ่าราชา